มาต่อจากคลิป EP พิเศษ PNG-24 God ประธาน เธอเห็นว่าเธอไม่สามารถใช้คาถากับรูปนี้ได้ I'm sorry คาถากับรูปนี้ได้ เพราะมันไม่ได้เลือกที่ว่างให้เธอเหมือนที่เธอคลิก มันเลือกเฉพาะสีที่เธอคลิกแล้วมันเห็นว่ามันเชื่อมต่อกันได้ มันมีพิกเซลที่เชื่อมต่อไปหากันได้ มันก็จะเลือก ถูกไหม ถ้าเธอมานั่งพิถีพิถันมันอยู่ ด้วยการใช้ตัวนี้ polygonal to polygon เนี่ยแหละ แล้วเธอก็มานั่งกิ๊ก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 เลือกมันเพื่อให้เป็นรูปทรงที่เธอต้องการอยู่เนี่ยมันเสียเวลามากเลยนะ มันเสียเวลามากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ฉันบอกต่อจากคลิปที่แล้วเลยว่า เอ้ย เธอไม่ได้ขายแบบนะเว้ย เธอขายไอเดีย เธอขายอีเวนต์ เธอขาย organize เนี่ย แต่มันมีเครื่องมือใช้เธอจะไม่สามารถหารูปได้อีกแล้ว มันไม่มีรูปนะ เธอต้องการรูปนี้จริงๆ มันก็มีเครื่องมือช่วยเหลือเยอะแยะ อย่างเช่นในตัว Polygon ที่ฉันว่า เธอสามารถกิ๊ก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 ไปรอบๆมันจนมันชน ตอนที่ชนมันจะขึ้นเครื่องหมายศูนย์ <coughs> ทีนี้เนี่ย พอชนแล้วเธอก็ Ctrl C Ctrl V นี่ไง มันก็เป็นของมันตัวเดียวละ ข้างหลังคือโปร่งจริงๆ ข้างหลังคือโปร่งจริงๆ เธอจะ save PNG 24 แล้วก็เซฟเป็นชื่อใหม่อะไรของเธอได้เลยตามขั้นตอนได้เลย ตามขั้นตอนได้เลย เฮ้ย pencil นะคะ ฉันแค่ยกตัวอย่าง อ่านนะ แต่ฉันบอกวิธีเคล็ดลับนิดหน่อย เมื่อกี้เธอรู้เครื่องมือเยอะแยะนะ เธอรู้เครื่องมือที่จะเลือกวัตถุ select object ตรงนี้ การ select ด้วย invert เธอก็ไปดูคลิปพิเศษนั้นได้นะ แล้วก็การใช้ magic tool เป็นคาถาวิเศษตัวนี้นะ แต่อินเทอร์เน็ตมีความซับซ้อนกว่านั้น เพราะว่าคนที่เขามีเว็บไซต์ เขาสร้างเว็บไซต์อ่ะ เขามีพวกทำเว็บไซต์ที่ดี อย่างเช่น ต้นไม้ตัวนี้ ต้นไม้ต้นนี้ เมื่อเธอเห็นแล้วเธออยากได้ และมันก็เป็นต้นไม้ที่ดีมาก เพราะว่ารอบๆมันเป็นสีขาว เธอสามารถที่จะใช้คาถาเลือกเฉพาะสีขาว ซึ่งมันก็จะเลือกรอบๆนี้ให้เธอ รอบๆต้นไม้ ถ้ามันไม่ไปชนสีเขียวเมื่อไหร่เนี่ย มันจะยังคงเลือกให้เธอ เธอสามารถที่จะ invert แล้วก็เมื่อมันเลือกสีขาวไว้ทั้งหมด เธอ invert มา มันก็จะเลือกกลับมาที่ object คือมันเลือกต้นไม้ เธอสามารถที่จะ Ctrl C copy และ Ctrl V place แล้วก็ save เป็น PNG ได้เลย ดูจากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าไม่ทันคลิปนี้นะ โอเค ทีนี้เธอบอกว่า โอ้ย น่ารักอะทำรอบๆสีขาว background ขาว ให้เธอตัด background ทิ้งง่ายๆ เธอกดขวาแล้วเธอ save เลย แล้วเธอลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น Save image as อ่ะ ฉันจะเซฟชื่อ ยาวๆชื่อนี้เลยนะ54อะไรเนี่ย ฉันไม่ตั้งชื่อใหม่ เธอลองเปิดสิคะ ฉันไม่เซฟอะไรทั้งนั้นนะ ฉันปิดหมดละ อ่ะ เธอลองเปิดดูนะ ไอชื่อยาวๆนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ชื่อยาวๆนี่เปิดค่ะ ขึ้นมาทันทีเลยว่า ไฟล์นี้เนี่ย Photoshop CS5 ที่ฉันทำอยู่เนี่ย มันมองไม่เห็นค่ะ หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าไฟล์อะไร เปิดไม่ได้ เธอก็จะไม่สามารถเปิดได้เลย เธอก็ อ้าว แล้วทำยังไงอ่ะ ง่ายค่ะ เธอเข้าไปให้ถึงมันที่สุดเลยนะ ในเมื่ออันนี้มันคือหน้า Google Search ใช่ไหม เธอเข้าไปหน้าเว็บไซต์เขาค่ะ เปิดไปปุ๊บ เธอจะเห็นว่าให้ zoom in ได้อีก เธอลองคลิกขวาดู เธอคลิกขวาไม่ได้ เธอเซฟรูปเขาไม่ได้อะไรเลย เธอบอกงั้นฉันจะ print screen saver แล้วเอามาแปะ แล้วก็ตัดสีขาวทิ้ง การ print screen saver คือการปริ้นหน้าจอทั้งหมดถูกไหมเป็นสูตรง่ายๆ แต่ก็ print screen saver ไม่ได้ เพราะ มันติดรูปนี้อยู่ อ่ะ เธอซูมเข้าไปค่ะ เธอลองดู เธอไปให้ถึงที่สุดของเขา ขอโทษที่เปิดอะไรออกมาเนี่ย อ่ะ เธอดูนะคะ เขามีฟรีดาวน์โหลด เธอเอาเลยค่ะ หรือเธอคลิกขวาแล้วเธอ save image as ชื่อยาวๆ ชื่อ อะไรดี ภาษาไทย ต้นไม้ เซฟค่ะ เธอเห็นไหมสัญลักษณ์นี้ของคอมพิวเตอร์ฉันมันคือ PNG นะ อย่าตื่นเต้นจนเกินเหตุ ไปเช็คดูว่ามันเป็น PNG หรือเปล่า ฉันเซฟด้วยชื่อภาษาไทยว่าต้นไม้ เห็นไหมคะ เป็นเว็บไซต์ที่น่ารักมาก แต่เธอต้องดันด้นไปให้ถึงเว็บไซต์เขา เนี่ย เธอจะทำแบบกด Print Screen Saver เอาไปแปะตัดเธอทำได้ บางคนมีฟรีดาวน์โหลดให้ อย่าไปเซฟเขา ในหน้า Search เขาจะไม่ยอม เราจะมองไม่เห็น เราจะหาไม่เจอ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องรู้ว่า ในอินเทอร์เน็ตมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากในการเซฟไฟล์ เซฟเป็นนามสกุลอะไรก็ได้ แต่เราจะปรับมันมาใช้ได้ยังไง เหมือนอย่างที่ฉันบอกเธอ เธอลอง search ดูนะ มันไม่มีแค่ตัวนี้ที่เธออยากได้รูปเดียวหรอก มันมีอีกหลายๆเว็บไซต์ที่เขาก็มีเหมือนกัน และฉันขอย้ำนะ เธออย่าไปใช้เว็บไซต์ที่เขามี watermark หรือว่ามีลายน้ำอยู่ข้างบน มันไม่คุ้มที่เธอจะ โดนพูดถึงทีหลัง ถูกไหมไม่ใช่พูดถึงอ่ะมันหมายถึงว่า เขาจะเอาเธอมาเป็นประเด็นแล้วเล่นงานเธอ เพราะเธอเอารูปเขามา make money อ่ะมาทำเงินอ่ะ เขาก็ต้องแบบเขาก็ต้องมีส่วนแบ่งว่าวะ นึกออกไหมอันนั้นเราเข้าใจได้ แต่ ภาพส่วนใหญ่ที่ไม่มี watermark ข้างบนรูปเนี่ย มีเยอะนะคะ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะนะ แล้วอย่างที่ฉันเน้นกับเธอมาหลายๆคลิปแล้วเธอไม่ได้ขายแบบ เธอไม่ใช่บริษัทที่เธอ จะทำ Graphics เพื่อขายรูปแบบ รูปนั้น เธอทำมันเป็นแค่เครื่องเคียงประกอบงานอีเวนต์เธอให้มันดูดี แล้วก็ขายได้เพิ่มราคามากขึ้นเท่านั้นเอง mark up ราคาได้เข้าไปอีก ภาพไหนที่ฉันว่ามันเสี่ยงอย่างเช่น ภาพเนี้ย มี watermark โอเค เธอเลือกใช้อันที่ไม่มี watermark ซะ นั่นเป็นการเลี่ยงบาลีอย่างหนึ่ง แต่ มันเล็กๆน้อยๆอ่ะ บางทีเขาก็จะไม่คิดมาก เขามีรายได้จากทางอื่นมากกว่า เขาก็บางคนเขาก็ใจดี เขาก็จะแบ่งปัน บางคนเขาก็ ไม่ได้ใจร้ายอะไร เพียงแต่เขาก็รู้สึกถึงลิขสิทธิ์ของเขาอะนะ อ่ะ ทีนี้ ฉันบอกว่า เครื่องมือ สองสามอย่างที่ฉันบอกนั้นน่ะ มันเป็นแค่พื้นฐานทางอินเทอร์เน็ต โอเค โทรศัพท์ฉันเข้า ฉันว่าเราคงพอกันแค่นี้ก่อน ยังไง keep in touch นะ ติดต่อฉันได้เสมอนะ ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือ บาย.